สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่างบน้อยก็เล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่ต้องบอกก่อน คลิปนี้ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการข้อมูลแบบละเอียด คลิปของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครจากเกม Honkai Star Rail Hyacine ครับ สำหรับรีลิกผมแนะนำให้ใส่ Warrior Goddess เซตนี้หลังจากที่ผู้สวมใส่หรือผู้ความทรงจำทำการ heal จะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับ buff ที่มีชื่อว่าหยาดฝน ซึ่งจะทำให้ตัวเองได้รับ speed ที่เพิ่มขึ้น และยังทำให้ทั้งทีมได้รับ crit damage เพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่ง Hyacine เป็นตัวละครที่ heal ค่อนข้างถี่อยู่แล้ว ฉะนั้นเซตนี้เลยตรงสายที่สุด ส่วนจักรวาลประดับผมแนะนำให้ใส่ Giant Tree เซตนี้หาก speed ของผู้สวมใส่มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะทำให้การ heal ของผู้สวมใส่แรงขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ ซึ่ง Hyacine เป็นตัวละครที่มี speed ที่เยอะอยู่แล้ว ฉะนั้นเซตนี้เลยเหมาะมากครับสำหรับออฟหลักเสื้อเป็นโบนัส heal รองเท้า speed ลูกแก้ว เอช พี และสร้อยเป็นพลังงานครับสำหรับ Lightcone หากไม่มีประจำตัวก็สามารถใช้ Memory Curtain Never Fall ที่อยู่ใน Herta Shop ได้ เพราะอันนี้จะได้ทั้ง speed แล้วหลังจากใช้ skill จะทำให้ทั้งทีมทำ damage แรงขึ้นด้วย ถือว่าดีมากๆสำหรับสายงบน้อย อันนี้แนะนำเลยครับ ถ้านอกเหนือจากนี้ผมก็ไม่ค่อยเชียร์แล้ว เพราะอันนี้หาง่ายมากๆ สามารถแลกมาใช้ได้ฟรีๆเลย การอัพ skill ให้อัพท่าไม้ตายไปพร้อมๆกับพรสวรรค์ภูต ต่อมาก็อัพ skill ต่อสู้ แล้วก็ตามด้วยพรสวรรค์และทักษะภูตพร้อมๆกัน สุดท้ายก็อัพโจมตีปกติทีหลังสำหรับวิธีการเล่น โดยเราจะเริ่มที่โจมตีปกติ ซึ่งอันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตามชื่อเลย ส่วน skill ต่อสู้จะเป็นการ heal ให้กับทั้งทีม พร้อมกับ summon น้องมาอ้วนออกมา และถ้าหากเราอัพ trace เม็ดนี้ skill ต่อสู้ของ Hyacine จะสามารถล้าง debuff หนึ่งอย่างให้กับทั้งทีมได้อีกด้วย ถัดมาคือท่าไม้ตาย หากไม่มีมาอ้วนในสนาม การใช้ท่าไม้ตายจะทำการ summon มาอ้วนออกมาพร้อม heal ให้กับทั้งทีม และ Hyacine จะเข้าสู่สถานะที่มีชื่อว่าฟ้าหลังฝนเป็นเวลา สาม turn ซึ่งจะทำให้ทั้งทีมได้รับแบ่ง เอช พี เพิ่มขึ้นอีก โดยจะลดจำนวนเป็นหนึ่ง turn ทุกครั้งที่เข้า turn ของ Hyacine นั่นเอง และในระหว่างที่อยู่ในสถานะนี้ทุกการกระทำของ Hyacine ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill ต่อสู้หรือท่าไม้ตาย น้องมาอ้วนก็จะออกมาโจมตีใส่มอนทันทีหลังจากที่ Hyacine action เสร็จ พอเล่นไปเรื่อยๆจนหมด turn ของสถานะฟ้าหลังฝน น้องมาอ้วนก็จะไม่สามารถโจมตีได้อีกจนกว่า Hyacine จะใช้ท่าไม้ตายอีกครั้ง บางท่านอาจจะสงสัยว่าในเมื่อ Hyacine เป็นตัว heal แต่ทำไมถึงทำ damage ได้ด้วย สาเหตุหลักๆก็คือน้องมาอ้วนนี่แหละเพราะทุกครั้งที่ Hyacine หรือมาอ้วนทำการ heal จะมีการเก็บสะสมค่า heal เกิดขึ้น และจะทำให้มาอ้วนทำ damage แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn และ stack ได้ สาม ชั้น ถ้า stack เต็มจะเป็น damage สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นยังไม่พอการโจมตีของมาอ้วนจะทำ damage ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของค่า heal ที่สะสมไว้ก่อนหน้าอีกด้วย สรุปง่ายๆก็คือยิ่ง heal เยอะ damage ก็ยิ่งแรงนั่นแหละ ซึ่งการ heal นั้นง่ายมาก เพราะเพียงแค่เราเสกมาอ้วนออกมา หากคนในทีมเลือดลดมาอ้วนจะใช้เลือดของตัวเองมา heal ทบให้เพื่อนร่วมทีมทันที แค่นี้ก็นับว่า heal แล้วครับ และหากน้องมาอ้วนตายจะเร่ง action ของ Hyacine ขึ้นมา สามสิบ บเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแนะนำว่าก่อนเข้าสู้ถ้าเป็นไปได้ให้กดเทคนิคของ Hyacine ด้วยนะครับเพราะตอนเข้าสู้ Hyacine จะทำการ heal ทั้งทีมทันทีแม้ว่าจะไม่มีม้าอ้วนในสนามหรือคนในทีมจะเลือดเต็มก็ตามก็ยังสามารถเก็บค่า heal ให้กับน้องม้าอ้วนได้นั่นเองสรุปวิธีการเล่นแบบสั้นๆก็คือกดเทคนิควนเก็บพลังงานระหว่างทางก็แวะมา heal บ้างใช้ท่าไม้ตายแล้วให้ม้าอ้วนทำ damage จากค่า heal ที่สะสมไว้พอหมดก็เก็บพลังงานใหม่วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบวิธีการเล่นหลักๆของ Hyacine แบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้การจัดทีมต้องบอกก่อนเลยว่าผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกทีมนะเพราะด้วยความที่ Hyacine เป็นตัว heal นั่นเลยทำให้นางสามารถไปได้แทบทุกทีมเลยโดยทีมที่กำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตามความพอใจและความเหมาะสมของแต่ละคนได้เลยโดยทีมแรกจะเป็นทีมของแคทโทลิสบอกเลยว่าก้าวกระโดดมากเพราะการ summon ม้าอ้วนของ Hyacine จะทำให้แคทโทลิสมีคนให้กินเลือดมากขึ้นและพอกินเลือดม้าอ้วนก็จะเด้ง heal ทั้งทีมเป็นการสะสมค่า heal ไปในตัวและแคทโทลิสเป็นตัวละครที่ damage scale เป็น เอช พี ซึ่ง Hyacine ก็สามารถเพิ่ม max เอช พี ได้อีกแถมมังกรของแคทโทลิสสามารถลดต้านทานธาตุได้นั่นทำให้ม้าอ้วนสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นอีกนี่เพียงแค่ยกตัวอย่างคร่าวๆเท่านั้นก็จะเห็นได้เลยว่าพอแคทโทลิสกับ Hyacine อยู่ด้วยกันทั้งสองตัวละครนี้ต่างเสริมซึ่งกันและกันเป็นอย่างดียิ่งถ้าใครมีทริปปี้ที่สเกลเป็น เอช พี เหมือนกันผมบอกเลยว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่โหดมากครับหรือจะเปลี่ยนแคทโทลิสเป็นไมเดย์ก็ได้เหมือนกันครับสเกลเป็น เอช พี เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมกันขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าได้ครับส่วนทีมของเบลดที่สเกลเป็น เอช พี เหมือนกันถือว่าโอเคเลยครับยิ่งถ้ามีประจำตัวก็จะสามารถทำให้เบลด follow up attack ได้บ่อยขึ้นด้วยแต่ก็ต้องรอดูตอนที่พี่เขาได้รับการ buff อีกทีว่าจะเก่งขึ้นมากแค่ไหนแต่สำหรับตอนนี้ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาได้อยู่ครับต่อมาคือทีมของเดอะเฮอร์ตาก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับแม้ว่า Hyacine อาจจะไม่ได้ช่วยเก็บ stack ได้ดีเท่ากับ heal ตัวอื่นแต่ด้วยความที่มี damage ส่วนตัวที่ค่อนข้างแรงเลยพอที่จะสามารถทดแทนข้อเสียตรงส่วนนี้ไปได้ระดับหนึ่งต่อมาคือทีมของเฟเซียลก็ไม่ได้แย่เช่นกันม้าอ้วนสามารถช่วยเก็บ stack ท่าไม้ตายของเฟเซียลได้ถึงอาจจะไม่ได้ดีเลอร์หรือเวอร์วังอะไรแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับต่อมาคือทีมของอาชิรอนอันนี้ Hyacine ต้องมีประจำตัวนะครับถึงจะเล่นได้ดีเพราะประจำตัวของ Hyacine จะมีการแปะ debuff ใส่มอนซึ่งจะช่วยเก็บ stack ท่าไม้ตายของอาชิรอนได้แต่ถ้าหากไม่มีประจำตัวก็ยังสามารถเอามา heal และช่วยทำ damage ได้อยู่นะครับแต่จะขาดผลประโยชน์เรื่องการช่วยเก็บ stack ก็เท่านั้นเองส่วนทีมที่เหลืออย่างทีมของอาไกลอาทีมซูเปอร์เบรกหรือทีมอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงก็สามารถใส่ Hyacine เข้าไปในทีมได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเทียบกับทีมที่ผมพูดถึงก่อนหน้าบางทีมอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการหรืออัปเกรดแบบเห็นได้ชัดขนาดนั้นแต่ในฐานะตัว heal Hyacine ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับฉะนั้นเรื่อง heal ไว้ใจนางได้เลยความเห็นส่วนตัวผมมองว่า Hyacine เป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆตัวหนึ่งเลยครับ heal หมู่ได้ล้าง debuff ได้ทำ damage ได้เล่นง่ายไปได้ทุกทีมไม่มีประจำตัวก็เล่นได้ใช้ของเฮอร์ต้าช็อปก็เก่งมากแล้วสำหรับใครที่อาจจะสงสัยว่า Hyacine สามารถเล่นเป็น hypercarry ได้ไหมคำตอบคือเล่นได้ครับถือว่า damage โอเคเลยแต่ด้วยความที่นางเป็นตัว heal เลยอาจจะไม่สามารถเทียบกับพวก ดี พี เอส แท้ๆได้ขนาดนั้นแต่ผมต้องบอกเลยว่าตัว heal ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วครับสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะเปิดดีไหมส่วนตัวผมมองว่าถ้าคุณยังไม่มีตัว heal ดีๆ Hyacine คุ้มค่าพอที่จะเปิดแน่นอนครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Hyacine แบบลิงๆฉบับงบน้อยคลิปนี้อาจจะพูดถึงหลายทีมหน่อยเพราะนางแทบจะเล่นได้กับทุกทีมจริงๆผมก็พยายามเอามาให้ครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะทำได้แหละถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้ามีเวลาจะมาตอบนะสุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับนี่คือการขายก่อนจะสายเกินไปแล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป